ตั้งแต่หนูตอนเด็กๆเลยก็คือหนูอยู่กับกับตากับยาย
อ๋ออยู่กับตากับยาย
ใช่ค่ะ แล้วก็คือแม่เนี่ยเขาพอเขาคลอดหนูเนี่ยเขาก็เอาหนูไปให้ตากับยายเลี้ยง แล้วแม่ก็ไปทำงาน
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็หนูก็ถามถามตากับยายอะค่ะว่าพ่อไปไหนแม่ไปไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เกิดเหตุการณ์อะไรทำไมเราถึงเกิดคำถามนี้ขึ้นมาว่าพ่อไปไหนแม่ไปไหน
ก็คือเหมือนเราไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
วันพ่อวันแม่คือแบบ ไม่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 ได้เจอไม่เคยมาหาอะไรเงี้ยค่ะ เริ่มเริ่มจำความได้เริ่มรู้เรื่องเงี้ยก็จะถามตลอด
อืมถามเขาว่าไง
ค่ะ ถามว่าแบบพ่อไปไหนแม่ไปไหนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอหนูอายุได้สิบสองปีแม่เขาก็กลับมา ก็คือหนูก็ถามแม่ว่า พ่อไปไหน
อืม
แม่ก็บอกอ๋อแยกทางกันแล้ว แยกทางกันตั้งแต่แบบหนูคลอด ก็คือตั้งแต่หนูคลอดมาหนูก็ไม่เคยเห็นพ่อเลย
งั้นเต้ยถามถึงวันที่คุณแม่กลับมาก่อนดีกว่าคุณแม่กลับมารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ดีใจค่ะ เพราะว่าแบบ เหมือนอยู่กับตากับยายอย่างเงี้ยก็จะแบบ มีบัตรประชาชนแม่อยู่ ก็จะแอบแอบดู
แอบดูแล้วมันทำไมต้องไปแอบดูอะ
คือแบบ คิดถึง หนูอยากมีพ่อมีแม่อย่างเงี้ย เพราะว่าคือเพื่อนข้างบ้านเนี่ยเขามีพ่อมีแม่ แต่หนูไม่มี อยากเจอพ่อด้วยค่ะ
ถามตรงๆทำไมถึงคิดถึงเขา
อืม คือหนูเป็นคนที่แบบ เหมือน หนูอยากเจอหนูอยากแบบ คือมัน มันหนูรักตั้งแต่หนูยังไม่เคยเจอหนูรู้สึกว่าแบบ แล้วยิ่งหนูมีครอบครัวหนูมีลูกเนี่ยหนูแบบอยากให้แบบพ่อแม่แบบได้ได้ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
หนูรู้สึกว่าแบบ มันอบอุ่นนะคะ
เคยโกรธเคยน้อยใจคุณพ่อไหมครับพี่กุ๊ก
อืม ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ คือเหมือนเหมือนแม่เหมือนแม่ทิ้งหนูไปอย่างเงี้ยหนูก็ไม่เคยโกรธนะคะ คือหนูคิดว่าคือเขาก็มีเหตุผลของเขา อยากเจออยากแบบ อยากกอดอะค่ะอยาก คือแบบคิดถึง อยากบอกรักค่ะ
ทางนั้นก็ไม่เคยเห็นหน้าเนี่ยนะ
เท่าที่แม่รู้ก็คือพ่อจะทำงานอยู่สมัยสามสิบปีที่แล้วนะคะ
ครับ
ก็คือที่แม่ได้เจอกับพ่อก็คือ แม่ทำงานเย็บผ้าอยู่แถวโบเบ้อะค่ะ
โบ๊เบ๊อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
ทำเย็บ
แล้วพ่อก็เหมือนทำงานอยู่ เป็นช่างช่างตัดผ้าค่ะ แถวแถวโบเบ้เหมือนกัน
อ๋อ
ตอนนั้นแม่บอกว่า พ่อแบบบอกว่าไม่มีครอบครัว
อื
แล้วก็คบกับแม่
ม
ได้ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วก็มีหนู
อืม
พอมีหนูขึ้นมาเนี่ยแม่รู้ว่า พ่อมีครอบครัวแล้ว
อ๋อ
แล้วพอคลอดหนูมาเนี่ย แม่ก็แบบเหมือนอุ้มไปให้พ่อดูครั้งหนึ่ง แล้วจากนั้นมาก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยพ่อเห็นหนูครั้งนั้นก็คือไม่ได้เห็นอีกเลย แม่บอกว่าชื่อนายเหลี่ยมธรรมสอน คือหนูใช้นามสกุลพ่อ
อืมทำไมถึงใช้นามสกุลพ่อครับ
แม่บอกว่าตอนแจ้งเกิดอะแม่ เห็น คือแบบแม่เห็นชื่อพ่ออะค่ะใน ในบัตรประชาชนนะคะ
อืม
แม่ก็เลยแจ้งเกิดหนู โดยเอานามสกุลพ่ออะค่ะ
เขาเป็นคนที่ไหนครับ
แม่บอกว่าเป็นคนลำปางค่ะ
เป็นคนลำปาง
ใช่ค่ะเป็นคนลำปาง
รู้รายละเอียดมากกว่าลำปางไหมเจาะเข้าไปอำเภอตำบล
อ่าอำเภอเสริมงามตำบลเสริมงามจังหวัดลำปางค่ะ
เคยไปตามหาคุณพ่อด้วยวิธีการไหนบ้าง
เคยเอาชื่อไปค่ะชื่อไป ไปไปหาค่ะแต่ว่าไม่เจอ ที่ทะเบียนราษฎร์อะค่ะ หนูก็เลยมาถามแม่ซ้ำๆตลอดทุกครั้งเลยว่าตกลงพ่อชื่อนายเหลี่ยมจริงๆไหมเพราะว่าในใบเกิดหนูที่หนูดู คือชื่อนายเหลี่ยมธรรมสอน
มีเลขสิบสามหลักไหม
ตอนนั้นไม่มีค่ะสมัยก่อนคือมีแค่ชื่ออย่างเดียว
รูปร่างหน้าตาเขาจะเป็นยังไงครับ
แม่บอกว่าจะสูงสูงขาวๆค่ะ
สูงๆขาว
ค่ะคือแบบหนูได้พ่อค่ะ
ๆอืม
เพราะว่าแม่หนูจะเป็นคนใต้อายุประมาณหกสิบห้าค่ะ
ณตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ พี่ งั้นก็ มีเขามีพี่ตอนสามสิบกว่าเลยดิ
ใช่ค่ะ คือหนูแบบ อยากเจอหน้าอยาก อยากกราบแล้วก็อยากกอดค่ะ แค่นี้เลย คือหนูแค่อยากรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหม เขาอยู่สบายดีไหม แค่นี้เลยค่ะ
เขาก็อยากดูว่ายังร้านยังอยู่ไหมแม่ก็เดินไปดูอะค่ะ
อ๋อ
ร้านยังอยู่
ไปแอบดูร้านยังอยู่ไม่รู้คนที่เคยทำงานยังอยู่ไหมอย่างเงี้ยเหรอ
แต่คนคนที่ทำงานอะถึงไม่อยู่แต่คนที่รู้จักทุกเรื่องทุกราวอะไรเนี่ยเจ้าของเก่าเขาอะเพราะทุกวันนี้ลูกก็บริหารแม่แม่ว่า
อื
แต่เป็นคุณแม่ของเจ้าของร้านอะ
ม ร้านชื่ออะไรนะ
ร้านสีสะอาดค่ะ
ร้านสี สะอาด
พระรามไอ้ตรงสะพานสอง
ภารกิจแห่งความหวังเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งครับ โจทย์ของทีมงานอีเต้ยอีจันวันนี้ เราต้องตามหาพ่อเหลี่ยมธรรมสอนอดีตช่างตัดผ้าร้านสีสะอาดเมื่อ สามสิบ ปีก่อน จากเบาะแสแรกที่ตลาดโบเบ้
ร้านที่แบบรับตัดผ้าทำผ้าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะอยู่โซนไหนอ่ะ
ร้านสีสะอาดพี่รู้จักไหม ไม่รู้จักใช่ไหม
ไม่รู้เลยโอเคขอบคุณครับ
ที่เขาตัด
รับตัดผ้าครับสมัยก่อนอ่ะ
ตัดผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม สีสมานนะครับ
สี่สมัย โอ
ขอบคุณนะครับไม่รู้จักใช่ไหมขอบคุณนะครับ
ดีครับ
พอจะรู้จักร้านตัดเสื้อผ้าเย็บเสื้อผ้าที่ชื่อสีสะอาดไหมครับ ไม่รู้จัก
สามสิบปีที่แล้วที่ชื่อร้านสีสะอาดมีไหมครับ ครับ
สามสิบปีต้องฝั่งนู้นนึง
โบเบ้ฝั่งนู้น
อ๋อ
โบเบ้ตรงนี้เนี่ยโบเบ้สะพานสองเนี่ยค่ะ พี่รู้จักร้านสีสะอาดบ้านที่รับตัดผ้า
สีสะอาด
สีสะอาด มันมีแค่โซนนี้หรือว่าโซนในก็มี
เป็นร้านเก่าแก่แล้วนะพี่
มันมี ถ้าสะพานสองก็มีฝั่งนี้กับฝั่งนี้แค่นี้
ฝั่งนี้กับฝั่งนี้
ศีรษะมันคือเข้าไปข้างในเนี่ย
วินมอเตอร์ไซค์ชี้เป้าให้เราเข้าไปเดินหาร้านสีสะอาดในซอยโบ๊เบ๊สะพานสอง
พี่จ๋า ร้านสีสะอาด แถวนี้มีไหมครับผม ถัดไปอีกมีใช่ไหมขอบคุณนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ มีความหวังมีความหวังเนี่ยเฮ้ยร้านนี้เหรอ
เกือบละเกือบละ นี่ไง สีสะอาด ไปเจอละ
หลังจากเดินกันอยู่พักใหญ่ เราก็ตามหาร้านสีสะอาดจนเจอ แต่ทีมงานก็พบกับปัญหาใหญ่ คือร้านนี้ถูกปล่อยเช่าร่วม สามสิบ ปีแล้ว เจ้าของร้านคนเดิมไม่อยู่ที่นี่ เจ้าของปัจจุบันดันพูดไทยไม่แข็งแรง จึงเป็นงานยากที่เราจะสื่อสารกันได้
ขอขอถามนิดนึงครับพี่
หนูมาตามหาคนพลัดพรากจากกันเจ้าของร้าน
อ๋อนี่พี่เจ้าของร้านใช่
who
ไหม
who can speak Thai อ๋อ แย่ละ ทีนี้ Can you speak English ไม่เข้าใจอ๋อ
เดี๋ยวนะ
เออ
ภารกิจตามหาพ่อเหลี่ยมธรรมสอนส่อแววยากขึ้นเรื่อยๆ เราตัดสินใจสอบถามจากร้านผ้าละแวกเดียวกันถึงบุคคลในอดีต สามสิบ ปีก่อน
พี่พูดจีนได้ปะพี่สื่อสารกับเขาได้ไหม
เรา ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ปะ
ต้องถามแม่น่าจะอยู่แม่อยู่ที่นี่ยังไม่นานใช่ไหมครับ สักสามสิบปีถึงไหมครับที่นี่
ทั้งชีวิต
ทั้งชีวิตโอเค
ทั้งชีวิต แม่คือเต้ยอะทำรายการอีเต้ยอีจันตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับผม
ครับ
ใช่
ดูเหมือนโชคจะเข้าข้างทีมงานครับ คนที่เราไปสอบถามรู้จักเจ้าของร้านสีสะอาดคนเดิม จึงให้เบอร์โทรเรามาเพื่อติดต่อสอบถามธุระ
เพราะฉะนั้นน้องลองติดต่อเขาว่าเออ เนี่ยช่างตัดสมัยก่อนเนี่ย จะอยู่แล้วตอนนี้ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นน่ะสิใช่เผื่อเผื่อได้ข้อมูลเนาะ
เออ ก็นั่นแหละก็ลองดู
แต่ว่าช่างตัดนี่ก็อาจจะ ย้ายเข้าออกบ่อยนะ
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็เลิกแล้วนะสึกช่างตัดเขาก็เลิกไปแล้วนะ
ทีมงานไม่รอช้าต่อสายหาเจ้าของร้านสีสะอาดทันที ปลายสายบอกเป็นลูกจ้างอีกที หากเราจะถามถึงอดีตช่างตัดผ้าที่ชื่อเหลี่ยมธรรมสอนต้องรอถามเจ้าของร้านตัวจริงเสียก่อน
เคยทำงานอยู่
ผมต้องถามเฮียก่อนเพราะเฮียแกก็หลงลืมลืมแล้วครับเดี๋ยวต้องถามก่อนครับ
อ๋อ ลงลงลืมลืมแล้วใช่ไหมโอเคได้ได้ได้งั้นงั้นผมรบกวนพี่ฝากถามหน่อยนะบอกว่าลูกสาวเขาจะตามหาพ่อแล้วก็เหมือนว่าได้เบาะแสเนี่ยพ่อเคยเป็นช่างตัดอยู่ที่ร้านสีสะอาดเมื่อสามสิบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอ้คนกบไปกันหมดแล้ว
ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวชื่อเลียมนามสกุลอะไรอ่ะ
ชื่อ ธรรมสอนครับพี่เฮีย
โอเคโอเค
ระหว่างรอคำตอบ เรายังไม่ละความพยายามครับ สอบถามร้านผ้าในละแวกนั้นเรื่อยๆ จนเราได้พบกับลูกจ้างร้านนี้ เธอชื่อพี่ต๋อย เราได้คำตอบอย่างน่าใจชื้นเลยทีเดียวว่า เมื่อ สามสิบ ปีก่อนแฟนของเธอเนี่ยเคยทำงานเป็นช่างตัดผ้าที่ร้านสีสะอาด บางทีเขาอาจจะรู้จักกับเหลี่ยมธรรมสอนคนที่เรากำลังตามหา
แฟนเขาอีกทีหนึ่ง
เคยเห็นผ่านๆตาไหมสมัยนั้นเขาน่าจะอายุสามสิบสองอะไรอย่างเงี้ยครับสูงสูงขาวๆหล่อๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวแม่ถามแฟน
ต้องต้องถามแฟนเขาแฟนเขา
ได้ได้
แม่รบกวนแม่ลองถามแฟน
ทำงานที่นี่
ใช่เขาเคยอยู่ที่นี่ไง
หา
อ่าแล้วแล้วแฟนเขาอยู่ไหนล่ะครับผมตอนนี้
ใช่
ตอนนี้เขาบอกว่านอนอยู่เพราะเขาเข้ากะเขานอนอยู่
กลางคืน
อ๋อเข้ากะกลางคืน
เขาน่าจะไม่รับสาย
งั้นงั้นเต้ยขอเบอร์ไว้ได้ไหม
อ่าอ่า
ได้ได้
ได้ครับผมแล้วเดี๋ยวเต้ยโทรมาหาไว้เนาะ
ตอนนี้ภารกิจของเราต้องหวังกับคำว่า รอ รอคำตอบจากเจ้าของเดิมร้านสีสะอาดและแฟนของพี่ต๋อย เมื่อเป้าหมายหมด เราจึงเดินทางกลับ จังหวะนั้นเราจึงได้คำตอบจากพี่ต๋อย
เราตามคำตอบจากแม่ต่อยก่อน โบเบเมื่อวานนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ต่อยครับ
จ้า
เต้ยนะครับที่จะตามหาคุณพ่อให้
จ้า
เป็นไงบ้างไปถามแฟนแล้ว
อ๋อแฟนเขาว่าใช่ใช่คนคนเดียวกันนะคนชื่อโรดไหม
ไม่
ไม่รู้ว่าชื่อเล่นเขาโลดไหม
น่าจะไม่ใช่นะครับผมเออไม่แน่ใจ
แต่ก็ว่าที่ที่เขารู้จักก็ว่าคนชื่อโรจน์สมัยแต่ก่อนนะเขาหล่อนะแต่ว่าเขาอยู่ใต้แต่เขาว่าตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ใต้
หรอ
เออ
เออเออคือมีมีเบาะแสหนึ่งก็คือ เขาอ่ะเคยเป็นช่างตัดอยู่ที่นครศรีธรรมราชอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อก็ใช่แต่แต่ที่แฟนรู้จักเนี่ยก็บอกว่าก็ก็ชื่อเหลี่ยมเหมือนกันแต่ว่า
ฮะ
ส่วนมากคนก็จะเรียก พี่โรจน์พี่โรจน์อะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนนะพี่ชายเขาก็เป็นช่างตัดอยู่ในร้านเหมือนกัน
จริงปะ มันก็มีเบาะแสที่เชื่อมโยงกันอยู่เนาะมีเหลี่ยมที่เหมือนกันก็หล่อด้วยเออแต่ไม่
ใช่ก็ว่าหล่อนะไม่ช่างช่างคนเดียวที่หล่อเขาบอก
ไม่ใช่คนลำปางเนี่ยสิ แล้วแล้วอย่างนี้พี่ต่อยเราจะติดต่อกับพี่ชายของแฟนพี่ต่อยได้ยังไงอะครับ
เออ อ๋อเหรอ ตอนนี้แฟนเราก็นอนสิ
อ๋อ
ไม่ได้ขอเออเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเราจะขอพี่พี่พี่เบอร์พี่ชายเขาไว้ให้แล้วกันนะเดี๋ยวเราเราส่งไปให้ทางไลน์ก็ได้
ได้ครับพี่ต่อยเต้ยรบกวนหน่อยนะ
จ้าจ้าไม่เป็นไรจ้า
ได้ครับผมขอบพระคุณมากๆครับ
จ้า
โจทย์ตามหาพ่อเหลี่ยมธรรมสอนที่โบ๊เบ๊เรายังได้คำตอบไม่ชัดเจน อีกหนึ่งเบาะแสที่แม่ของพี่กุ๊กบอกเราก็คือ พ่อเหลี่ยมเป็นคนตำบลเสริมงามอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของพ่อเหลี่ยม บางทีปาฏิหาริย์ก็อาจจะมากับการเลือกเสี่ยงดวงและความไม่แน่นอน ต้องติดตามต่อ อี พี สอง นะครับบุกลำปาง ตามหาพ่อเหลี่ยมธรรมสอน
ก็คือใช่ไม่ใช่ไม่รู้
ครับ
แต่ก็คืออย่างน้อยเขาก็เออใช่ใช่
เขาเขาอยู่เนาะ
เดี๋ยวจะไอเอาเบอร์ฮือแล้วก็อัน ไปเจอที่บ้านเรายาวแล้วก็กำนันจะประสานญาติมาคุย
อ๋อ
ดีกว่าเนาะ
ได้ครับดีครับ